สวัสดีครับ นี่คือ ริมราง Podcast
รังพอดแค สต์เย้วู้
ก็หลังจากที่ผ่าน อี พี ที่แล้วไป น้องๆสงสัยว่าทำไมเราใส่ชุดเดิม จริงๆไม่ใช่ มันคือชุดใหม่
ซ้ำ
ชุดฮะอ้าว
เอ้ย
อ้าวเฮ้ย เราเรา
<laughs> เอ้ย
เราจะหักมุกกันอย่างนี้ไม่ได้นะ
ขอโทษขอโทษ
อ่า มันคือชุดอีกตัวหนึ่งที่เหมือนกันเฉยๆ
อ่าโอเคได้ได้ก็คือแบบเราขี้เกียจเลือกไงว่าจะใส่ชุดอะไรก็อืม
อ่าแต่มันคือ อืมใช่ก็เลือกสีเดิมเลย มาอัดอีกรอบหนึ่งใช่ครับ
อืม
อืม
อาบน้ำแล้วอืม
อาบน้ำแล้วแต่อาบน้ำแล้ว ใช่ อ่ะ ทีนี้ก็คอนเทนต์เข้าสู่คอนเทนต์เรา นี่ อันนี้เป็น อี พี หนึ่งเนาะ อี พี แล้วเราจะแนะนำไปว่าพอดแคสต์ของเราคืออะไร มาทำอะไรบ้าง มีจุดประสงค์คืออะไร แล้วก็แนะนำตัว host ต่างๆไปเนาะ อี พี นี้เราก็จะเข้าสู่คอนเทนต์เนื้อหาของพอดแคสต์เราจริงๆละ ซึ่งเนื้อหาใน topic ในวันนี้ของเราคืออะไรครับพี่เฟิร์น
ก็คือแพทย์หกปีเรียนอะไรบ้างเนาะคือรามาเนี่ยเรียนทั้งหกปีเจ็ดปีเลยน้องอาจจะเคยได้ยิน
อ่า
M Eng เอ็ม เอ็ม อะไรอย่างงี้เออถ้าสองโครงการเนี้ยก็จะเรียนปีสี่เนาะแยกไปตาม track ตัวเองแล้วก็กลับมาเรียนชั้นคลินิกตอน
อ่า ปีห้าหกเจ็ด
เออปีห้าถึงปีเจ็ดเออใช่
ใช่ ห้าหกเจ็ด นะครับก็
อืมก็จะยาว
ถ้าน้องๆสงสัยอะไรก็ทำไงดี ต้องรอติดตาม ถูกปะใช่
ใช
ต้องร่อติดตามเผื่อมี guest คนอื่นๆเนาะที่เขาอยู่ เอ็ม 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 M Eng เนี่ยมาเล่าให้ฟัง แต่ว่าวันนี้เราสองคนจะพูดใน overview ภาพรวมก่อนของการเรียนแพทย์
อืม
หก ปีนะครับ ก็อ่ะพูดถึง overview ละ พี่จะมาเล่าให้ฟังแล้วกันเนาะว่า overview ของเราเนี่ยมีอะไรบ้างเนาะ แพทย์ หก ปีของเราหลักๆก็แน่นอนจบไปเป็นหมอเนาะ จริงๆเป็นสายงานอื่นก็ได้แหละ แต่หลักๆคือตาม
ใช่
pathway ของการเรียนนะ ก็คือจบไปเป็นแพทย์นะครับในการเรียนเราก็จะมีการเรียนเกี่ยวกับระบบต่างๆในร่างกายเนาะ แบบพวก physiology อ่า พวกเกี่ยวกับยานะครับ แล้วก็มีเรื่องของ basic science ด้วยที่เราจะเรียนกันอย่างในปีหนึ่งเราก็มีวิชาเหมือนคล้ายๆม.ปลายเลย เพื่อเอาไปใช้ต่อยอด
อื มแคลฟิสิกส์อะไรเต็มที่เลย
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาพูดในรายละเอียด เราจะมาบ่นกันในทีหลัง
เออ
โอเคเนาะ อืม นอกจากพวกวิชาเรียนเนี่ย เราก็จะมีการฝึกพวกแบบ hard skill hard skill เป็นไงพี่เฟิร์น
แข็งแข็งไงปอกปอกเออเอ้ยไม่ใช่
แบบป๊อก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 เลยไหม ไม่ใช่นะครับ hard skill ก็คือเหมือนแบบอะไรที่แบบจับต้องได้เนาะ แนวแนวถ้ายกตัวอย่างก็เช่นแบบการทำหัตถการก็คือการทำเย็บแผลล้างแผลอะไรต่างๆ
อืมแบบผ่าตัดแบบ Grey's Anatomy เออไอดอลเลย
อ่า แบบ Grey's Anatomy เลยถ้าใครดูนะครับ แบบผ่าแบบเซียนเลยเนาะ ส่วนอีกอย่างหนึงก็คือเรื่องของ
เออ
soft skills soft skill ในที่นี้คือ
เนี่ยไม่หรือเปล่านุ่มๆ
อ่านุ่มๆเป็นฟองน้ำไม่ใช่ไม่ใช่นะครับ
สำลี
soft skill ก็คือเหมือนเป็นแบบ skill ต่างๆที่จะฝึกให้เราได้เติบโตเป็นเป็นคนที่แบบเหมาะอยู่ในสังคมได้
อ่า
เช่นการทำงานเป็นทีม การเป็นผู้นำผู้ตามที่ดีนะครับ
อืม
ก็จะฝึกกันในคณะเราด้วยเนาะ มีมีแทรกสอดแทรกอยู่ในหลักสูตรของเรานะครับ ทีนี้เราเราคงรู้ละ นี่คือแบบโอเวอร์วิวคร่าวๆของการเรียนแพทย์ของปี ซึ่งแต่ละที่ก็คงคล้ายๆกันเนาะ คณะแพทย์ทั่วประเทศไทย แต่ว่าทีนี้เราอยากจะมารู้บ้างว่าแบบตัวรามาของเราเนี่ย vision เราเป็นยังไงครับพี่เฟิร์น
ก็ค่านิยมเนาะของรามาอย่างแรกเลยก็คือ change agent เนาะก็รามาเป็น incubator of change agent เราอยากผลิตแพทย์ที่สามารถเลยสร้างความเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเล็กใหญ่โตอะไรได้หมดเนาะก็คือเขาอะอยากให้นักศึกษาแพทย์ได้ฝึกตั้งปัญหาแล้วก็เหมือนตั้งคำถามอะแล้วก็
ถูกต้อง
แบบมี research mind เนาะแบบคณะเราแบบให้ความสำคัญด้านการทำวิจัยมากๆ ใช่ เพราะว่ามันจะเป็นอะไรที่สามารถนำมาสู่การเปลี่ยนแปลงในสังคมได้เนาะแบบไม่จำเป็นต้องวิจัยก็ได้อาจจะเป็นโครงการหรือว่าแบบแนวคิดอะไรอย่างงี้ คือเราจะต้องเข้าใจปัญหาในสังคมเนาะแล้วก็อยากที่จะเปลี่ยนแปลงอืม
ก็คือกล้าที่จะเปลี่ยนอะไรก็ได้ให้มันดี่ยิ่งขึ้นถูกต้องครับอ่ะ
ใช อืม อุ๊ยขนลุก
<laughs>
<laughs> อ่ะอย่างที่สองเนาะก็คือ culture of respect ก็คือเป็นการแบบ namaste แบบ เออเคารพกัน
Namaste 안녕하세 요
เออเอ้ยไม่ใช่
เอ่ออะไรเดี๋ยวตอนเช้าสวัสดีเช้าภาษาญี่ปุ่นไม่รู้ช่างมันอ่ะข้ามไป
<laughs> อ้าวคนญี่ปุ่นไม่ใช่เหรอ
อ๋อพอดีว่าลืมไปแล้วไงกลับมาไทยนานละอืม
งงนะคะ งงมากน้อง
<laughs> อ่ะ culture respect คืออะไรครับพี่เฟิร์น
มันคือการเคารพความแตกต่างเนาะในแบบด้านความคิดก็คือ แต่ว่าต้องอยู่บนพื้นฐานของหลักเหตุและผลใช่ ก็คือเป็นวัฒนธรรมสำสำคัญเลย ก็ที่นี่เนาะมีการเคารพความคิดเห็นแบบไม่ว่าคุณจะเป็นปีหนึ่งปีหกหรือว่าแบบอาจารย์เนี่ย คือทุกคนแบบเออเคารพความคิดเห็นที่แตกต่างมากแบบ
อ่ามีแบบฟีดบง feedback กันตลอ่ดระหว่างอาจารย์กับนักศึกษา
ใช แบบอาจารย์ทุกคนพี่ๆทุกคนเปิดรับมากอืม
ใช่ ถูกต้องครับผม
อย่างที่สามเนาะก็คือเป็นการทำงานเป็นทีม แล้วก็เอ่อสำคัญเลยก็คือเป็นการ harmonize the diversity ก็คือประสานความแตกต่างเพื่อสร้างสิ่งที่ดีกว่า
อืมโอ้โหดูหรูหรานะดูดูหรูหรามาเห่านะ
เออใช่ประเด็นคือท่องอันนี้มาตอนสอบ เอ็ม เอ็ม ไอจ้า
<laughs> อ๋อ
ใช่ก็คือเขาแบบให้ความสำคัญว่าเออทุกคนอ่ะมีคุณค่าแล้วก็มี
โอเค
skill set ที่ต่างกันเนาะแต่ว่ารวมกันเนี่ยเออเราสามัคคีกันแล้วก็สามารถสร้างสิ่งที่ดีขึ้นมายิ่งกว่าเดิมได้คือแบบ
อืม
แบบปีหนึ่งใช่ไหมพี่เข้ามารู้สึกว่าทุกคนแบบ friendly ช่วยกันเรียนมากจริงไหมเออ
ใช่ใช่น่ารักเพื่อนๆน่ารักทุกคน
ไม่มีใครหยุมหัวใครเลยเนาะอืมรักกัน
จริงครับแล้วก็คำว่าคำว่า harmony นี่เข้ากับ core values ของมหิดลปะ
อุ้ย
<laughs> คือ
<laughs> มหิดล core values
อ่าถ้าถ้าน้องอยากรู้ว่ามหิดล core values อะไรก็คืออยากลองติดตามในการเรียนมูเก้นะ
ใช่ เข้ามาเรียนมูเก้อืม
ถูกต้อง <laughs> อ่ะก็เมื่อกี้เมื่อกี้เรามีแอบแวบๆพูดถึงเรื่องวิชาเรียนมูเก้นะครับ
อืม
ซึ่งมูเก้เนี่ยเป็นวิชาหนึ่งที่เราได้เรียนตอนปีหนึ่งเนาะตลอดทั้งสองเทอมเลยดังนั้นเราจะมาเข้าสู่ part ว่าแต่ละปีเรียนอะไรดีกว่านะครับ
อืม เริ่มเลย
ก็หลักๆเลยคือแพทย์เราเรียนหกปีเนาะถ้าทั่วไปก็คือหกปีจะแบ่งเป็นสามปีแรกกับสามปีหลังสามปีแรกเนี่ยเรียกว่าชั้น pre clinic นะครับแล้วก็สามปีต่อไปคือชั้นคลินิกก็เราเริ่มจากสามปีแรกก่อนแล้วกันเริ่มที่ปีหนึ่งเลยก็คือปีที่พวกพี่อยู่กันตอนนี้นะครับก็จะมีประสบการณ์ตรงเราก็จะเรียนกันที่มหาลัยมหิดลเนาะวิทยาเขตศาลายานะครับก็อยู่ที่นครปฐมแถวนครปฐมตัวเทอมหนึ่งเราเนี่ยจะเรียนคล้ายๆกับตอนอยู่มปลายเลยคือมีวิชาพวก Basic Science เช่น Calculus อ่า Physics สำหรับ Medical Student นะครับ
โอ้โหขนลุกละ
อันนี้คือวิชาที่เฟิร์นแบบชอบโปรดปรานเลยใช่ไหมฟิสิกส์กับ Cal เนี่ย
โอ้โหคืออยากเข้าคณะแพทย์เพราะอยากมาเรียนฟิสิกส์กับ cal เลยที่อื่นไม่มีอืม
จริงๆคือรู้สึกว่าอยากมาฝึกปรือกัน diff integrate diff integrate diff integrate เลยนะฮะก็เนี่ยเป็นวิชาหนึ่งแล้วก็อาจจะมีเคมีด้วยเนาะ
เอ อ
general chemistry แล้วก็มี
เออเออ
bioscience for well-being อันนี้จะเป็นวิชาแบบแนวเรียนเพื่อแบบ
ทำแลบอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่ามีมีทำแลบด้วยเนาะแล้วก็มีแบบวิชาออกแนวแบบรู้เกี่ยวกับความรู้ทั่วรอบตัวเกี่ยวกับชีวะใช่ซึ่ง
เออ เออสิ่งแวดล้อมวิทยาศาสตร์อืม
สนุกมากน่าสนใจนะครับนอกจากพวกวิชาทางวิทยาศาสตร์แล้วก็จะมีการเรียนไทยอังกฤษด้วยเนาะเพื่อแบบเสริมสร้าง skill ด้านอื่นของเราด้วยนะครับแล้วก็มูเก้ที่คน อยากรู้มันเป็น
โปรดปราน <chuckles>
อ่าเป็นวิชาที่แบบอืม core values ของมหิดลนะครับ
อืม <chuckles> แล้วก็มี Data Science ด้วยนะ
ก็อยากรู้ก็มาเรียนได้
อืม
อ่าอ่ามี data science ด้วยที่เกี่ยวกับการทำ
ใช่ด้วยความที่เราอยากผลิตแพทย์นักวิจัยเออก็เลยต้องแบบ
ถูกต้องนักวิจัย
<chuckles> นักวิจัยตัวน้อยๆเออก็ต้องเรียนวิชานี้
ใช่เพราะเป็นเครื่องมือหนึ่งที่จะมาช่วยทำการวิจัยได้นะครับ
อืม
อ่าเทอมหนึ่งก็ประมาณนี้เนาะส่วนเทอมสองเนี่ยก็จะเริ่มเข้าตัวแพทย์มากขึ้นละ จะมีพวกวิชาแบบ Basic Anatomy ก่อนที่เราจะขึ้นไปปี สอง ที่จะเรียนการผ่าอะไรจริงๆ เดี๋ยวพี่เฟิร์นจะมาเล่าต่อเนาะแล้วก็มี
อืม
Basic Microbiology นะครับ มีพวกแบบ Organic Chemistry ซึ่งหลายๆคนบอกเป็นวิชาปราบเซียน พวกพี่ก็เสียวๆอยู่
ได้ยินคำเลื่องลือมาก
อยากรู้ว่าจะ อยากรู้ว่าตัวเองจะตุยไหมนะครับ
เออ <chuckles> ตายค่ะ
<laughs> ประมาณนี้เนาะ แล้วก็อ่านี่พูดถึงเรื่องเรียนเนาะนอกจากในปีหนึ่งเนี่ยเรามีไฮไลท์พวกกิจกรรมเยอะมากเลยเพราะเป็นปีที่แบบน่าจะชิลสุดละนะครับก็จะมีการทำกิจกรรมต่างได้เจอกับเพื่อนต่างคณะ
อืม
มีการเจอเพื่อนต่างสาขาด้วยเนาะรามาเราไม่ได้มีแค่ เอ็ม ดี ที่เป็นแพทย์อย่างเดียวนะครับ จะมีพยาบาลมี อี อาร์ เนาะก็คือแบบเขาเรียกอะไรนะ ปฏิบัติฉุกเฉินอะเขาเรียกว่า
อืม
para paramedic นะครับ แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งก็คือของอ่า ซี ดี เนาะ Communication Disorder ก็คือความผิดปกติของการสื่อสาร
ใช
ก็จะได้รู้จักกับเพื่อนสาขาอื่นๆเนาะแล้วก็มีกิจกรรมค่ายต่างๆนะครับ
่
มีสภานักศึกษารามาธิบดีนะครับ มีชมรมต่างๆเนาะชมรมที่แบบเด็ดๆเลยที่พี่ได้ยินก็คือรามาสกูบ้า
อืม
อ่าสกูบ้าคืออะไรพี่
ใครชอบดำน้ำนี่แบบไปทะเล
อ่าดำน้ำ
เอ้ย
ใช่อันนี้
คณะเราสนับสนุนมาก
นะครับคณบดีเราไปดำเองเลยปะได้ยินมาอย่างนั้น
เออ เหมือนแบบ
ใช่ไหมเหมือนจะใช่เหมือนคณบดีเขาไปดำดำเองเลยเนาะถ้าไม่ใช่ก็ตัดทิ้งนะตรงนี้โอเค
เออใช่เหมือนโปรมาก เออ <chuckles> เฮ้ย ใช่ใช่เคยได้ยิน
เออใช่แหละโอเคแล้วก็มีแข่งกีฬาเนาะกีฬาเข็มสัมพันธ์หรือว่า Syringe Game ซึ่งปีนี้เนี่ยมหิดลเป็นเจ้าภาพร่วมกับศิริราชนะครับรามาศิริราชเป็นเจ้าภาพกัน
อืมตื่นเต้นมาก
แล้วก็มี AMSA ไอ เอฟ เอ็ม ไอ เอฟ เอ็ม เอส เอ เนาะก็เปิดเป็นพวกโครงการเขาเรียกอะไรพี่เฟิร์นอธิบายได้ไหม AMSA ไอ เอฟ เอ็ม เอส เอ
ก็เป็นแบบสหพันธ์นักนิสิตนักศึกษาแพทย์เนาะแบบร่วมกันทำโครงการแบบวิจัยแล้วก็แบบเหมือนช่วยเปลี่ยนแปลงสังคมนั่นแหละ แล้วก็มีโครงการแลกเปลี่ยนด้วยอืม
อ่า อ่ามีการแลกเปลี่ยนด้วยใช่ครับก็ประมาณนี้ปีหนึ่งก็จะ enjoy enjoy หน่อยมีกิจกรรมให้ทำเยอะ
อืมชิล
ทีนี้เข้าสู่ปีสองบ้างอ่ะปีสองพี่เฟิร์นช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
อ่ะปีสองเนาะจากแบบศาลายาแบบก็เราก็จะย้ายมาเลย ย้ายมาที่ ซี เอ็น เอ็ม ไอ เนาะหรือว่าสถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์น้องๆอาจจะเคยได้ยินเนาะก็
อ่า ใช่ก่อนก่อนที่จะเล่านี้เราต้อง disclaimer ก่อนไหมว่าอันนี้เป็นข้อมูลจากรุ่นพี่ที่เราไป
ใช
สอบถามมาเนาะเราอาจจะยังไม่ได้ผ่านประสบการณ์จริงแต่ว่ามีการ
่
research ข้อมูลจากรุ่นพี่มาแล้วนะครับก็น้องๆลองฟังได้แล้วไปเปรียบเทียบดูได้
อืม ก็จะพูด briefly เนาะ
ใช่ครับผมอ่ะต่อได้เลยครับ
โอเคก็จะเป็นการเรียนที่แบบ intense ขึ้นเนาะแบบได้ยินจากพี่ๆมาว่าโอ้ยหนักขึ้นมากเลย ก็เทอมหนึ่งก็จะเป็นการผ่า gross เป็น clinic clinical anatomy เนาะก็แบบรุ่นพี่เล่ามาว่าแบบมีจะมีนักศึกษาแพทย์ หก คนต่ออาจารย์ในหนึ่งท่านเนาะก็แบบจะช่วยกันเป็นกลุ่มนี้ แล้วก็เรียนวิชาได้แก่สรีรวิทยา แล้วก็เภสัชวิทยาเบื้องต้น แล้วก็ภูมิคุ้มกันวิทยาพื้นฐานเนาะก็เริ่มแบบได้เรียนเนื้อหาแพทย์จริง
อืม
ๆ แล้วทั้งเทอมเนาะ
ใช่ ครับผม
ต่างจากปีหนึ่ง ส่วนเทอมสองเนี่ยก็จะเรียนเรื่อง system ระบบต่างๆ เช่น ซี วี เอส เนาะหรือว่า cardiovascular system แล้วก็ respiratory system
ใช่ก็เป็นแบบระบบต่างๆในร่างกายเราที่ที่สำคัญจริงๆมันก็สำคัญทุกระบบเนาะแต่ว่าก็คือต้องเรียนควบคู่กันไปทุกระบบ
อืม ใช่ เออ ก็คือปีหนึ่งอ่ะเหมือนได้ยินมาว่าแบบโอ้โหอุดมสมบูรณ์มากทุกคนน้ำหนักขึ้น แต่พอมาปีสองอ่ะเออได้เวลา diet ละ
สูบ
เพราะอะไร เพราะว่า เออ แบบอยู่บางอยู่บางพีเนาะแบบเอออาจจะไม่ได้แบบไปกิน อะไรเยอะขนาดนั้นอืม
อ่า
แต่ว่าได้ข่าวว่าแบบเขาจะเปิดศูนย์อาหารใหม่เพิ่มขึ้นเยอะเลย
ใช
ใช่ ถ้าน้องเข้ามาก็อาจจะน้ำหนักขึ้นเหมือนเดิมใช่อืมแน่นอน
่ เจริญแล้ว เจริญแล้ว อืมเจริญแล้วแน่นอนนะครับมาสวยด้วย หอพักดีใช่
เออใช่
นะครับ อ่ะ ก็อันนี้ปีสองเนาะ ทีนี้
อืม
ต่อไปปีสาม จริงๆแล้วปีสามเนี่ยก็เหมือนกับเรียนต่อปีสองอะไร คือก็เรียน system อื่นๆต่อจากปีสอง เช่น อาจจะมีเรื่องพันธุศาสตร์เนาะ หรือว่าระบบประสาท nervous system นะครับ แล้วก็ในเทอมสองเนี่ยจะมีการลงพื้นที่เขาเรียกว่าเป็น community ก็คือ community medicine ก็เป็นแบบว่าเหมือนไปลงพื้นที่ชุมชนต่างๆอะไรเงี้ยครับ ก็ได้ลองแก้ปัญหาในชุมชนจริงๆ จะได้เห็นแบบว่าปัญหาจริงๆของชุมชนนั้นเลย จะแบบเห็นภาพจริงๆเลยเงี้ยนะครับ แล้วก็มีเอ่อ nutrition medicine transfusion medicine อะไรประมาณนี้นะครับ นอกจากนี้ก็มีเอ่อ longitudinal courses คือการเรียนระยะยาว ก็คือจะมีการแบบศึกษาการทำงานวิจัย แล้วก็การทำงานวิจัยเนี่ยเป็นเป็น part หนึ่งของการเป็นแพทย์ด้วยเนาะ เพื่อที่จะได้ค้นหาแนวทางใหม่ๆในการรักษาให้ดียิ่งขึ้นกับคนไข้นะครับ
อืม
ก็จะอยู่ในการเรียนตอนปีสามด้วยอย่างเงี้ยเนาะ ทีนี้เอ่อนอกจากนี้เนี่ยในในชั้นคลินิกเนี่ยมันจะมีพวกอื่นๆที่เสริมเข้ามาเนาะ อย่างเมื่อกี้คือเรื่องการ research การทำวิจัยนะครับ แล้วก็จะมีภาพรวมของการทำ clinical foundation in medicine ก็คือเหมือนจะได้เริ่มแบบได้เห็นได้สัมผัสการทำเป็นหมอจริงๆของชั้นคลินิก
เออได้เป็นคุณหมอตัวน้อยๆแล้ว
อ่า ได้เป็นคุณหมอตัวน้อยๆของอาจารย์ของครู
<chuckles> ใครอยากรู้ว่าคุณหมอตัวน้อยๆแบบคืออะไรมาจากไหนก็เข้ามาค่ะน้องเดี๋ยวจะรู้
ใช่ครับผมก็ประมาณนี้เนาะคือมันจะได้แบบได้ได้สัมผัสบ้างส่วนหนึ่งแต่ว่าอาจจะไม่ได้ลงลึกเหมือนพี่ที่อยู่ชั้นคลินิกขนาดนั้นนะครับแล้วก็เออจะมีการฝึกทำพวก
อืม
teamwork leadership ต่างๆก็อันนี้รวมอยู่ใน soft skill ด้วยนะครับทีนี้ไฮไลท์ของปีสองปีสามที่น้องๆอยากจะรู้ก็คืออย่างแรกเลยคือเรามา ซี เอ็น เอ็ม ไอ เมื่อกี้ที่พี่เฟิร์นบอกเนาะ
อืม
ซี เอ็น เอ็ม ไอ เรามีแบบเขาเรียกว่าตึกอะไรนะตึกนันทนาการอ่าตึกนันทนาการมันมีอะไรบ้างครับพี่เฟิร์น
เออ โหแบบน้องชอบเล่นกีฬาอะไรแบบน่าจะมีหมดเลยทั้งแบบเออว่ายนะใช่ไหมสระว่ายน้ำแบบโอลิมปิกแล้วก็แบบมีอะไรคอร์ตแบด
อ่ามีสระว่ายน้ำ อืม
สนามบาสใช่ไหมสนามวอลเลย์เออ
โต๊ะปิงปองก็มีอ่า
มีห้องเต้นด้วยนะแบบใครเป็นสายเต้นนี้มีสิ่งทั้งวันได้
ใช่ มีมีแบบเหมือนมีกระจกให้แบบเล่นเลยว่ะเออก็แบบมาได้
เออใช่ ดาดฟ้าก็สวยมากเห็นพี่เขาถ่ายลง story กันอืม
ใช่ครับผมใช่ดังนั้นก็ถ้าน้องๆคนไหนอยากรู้กับ ซี เอ็น เอ็ม ไอ ก็พิมพ์คอมเมนต์ก็ได้เผื่อมีพี่ๆไปตอบให้ฟังนะครับ
อืม
แล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีเขาเรียกว่า early clinical exposure นะครับก็คือการแบบก็เหมือนแบบการได้สัมผัสจริงๆว่าคนไข้ผู้ป่วยเป็นยังไงในการเรียนในชั้นคลินิกต่อไปเนาะแต่เราก็จะได้รู้จักในชั้นเอ่อ pre-clinic ไปเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นไฮไลท์สำคัญคือการเตรียมตัวสอบ เอ็น แอล หนึ่ง ก็คือเหมือนเป็นการสอบเขาเรียกว่าเชิงแบบเป็นใบประกอบเนาะใบอันแรกหนึ่งก็คือสอบตอนปีสามปกติเราจะสอบตอนปีสามปีห้าปีหกนะครับซึ่งน้องๆก็ต้องผ่าน่ไปเรื่อยๆแต่ว่าก็ไม่ต้องกังวลว่าจะยากเพราะอะไรเรามีทีมอะไรในรุ่นฝ่าย
อุ้ย อืม ใช ทีม academic ค่ะฝ่ายวิชาการเรา
อ่าเรามีทีมวิชาการ
แข็งแกร่ง
อันนี้คือแบบผู้กอบกู้เพื่อนเลยนะครับผู้กอบกู้เพื่อนๆจริงๆก็ประมาณนี้เนาะ
เออ
pre-clinic ก็เหมือนเป็นเรียนเรียนเพื่อเตรียมตัวจะไปทำงานจริงๆในชั้นคลินิกดังนั้น่
ใช
เราเข้าในส่วนของชั้นคลินิกเลยดีกว่าครับพี่เฟิร์นเริ่มที่ปีสี่เลย
อ่าอันนี้ก็คือเริ่มวนวอร์ดแล้วเนาะก็ ปีสี่นะคะ ก็จะเรียนที่ เซ เอ็น เอ็ม ไอ นั่นแหละ แล้วก็สลับกับโรงพยาบาลรามาธิบดี วิทยาเขตพญาไทเนาะ ก็แบบเออจะเข้าเมืองบ้างสลับกันไป ใช่แบบ เออข้อดีอีกอย่างหนึ่งของการมาเรียนที่นี่ก็คือแบบเราได้เจอแบบเออ environment ใน campus หลาย ๆ แบบมาก ก็คือแบบทั้งในเมืองนอกเมืองแบบโอ้โหครบรสบอกเลย
อืม ใช่
แล้วก็จะเริ่มเรียนหัตถการพื้นฐานเนาะ จะได้แบบฝึกซักประวัติตรวจร่างกาย แล้วก็เรียนอาการวิทยาเนาะ เพิ่มจากในเลคเชอร์ แล้วก็จะได้ลองเขียนรายงานจริง ๆ แล้ว
อืมเขาเรียกว่า
อืม
progress note เนาะถ้าจะไม่ผิดคือเหมือนเป็นแบบเป็นตัวชาร์ตที่หนึ่งที่เราต้องส่งตลอดเวลาทำอ่าเวลาไปตรวจคนไข้อะไรเงี้ยนะครับอ่า
อืม ใช่ อืม แล้วก็แบบปีสี่เนาะแบบเราจะเรียนตาม life cycle เลยก็คือเกิดเนาะแล้วก็เด็กเล็กเด็กโตวัยรุ่นผู้สูงอายุ แล้วก็เสียชีวิตก็คือวนวอร์ดตามนี้แบบเหมือนจะทำให้แบบนักศึกษาแพทย์ได้เห็นภาพรวมมากขึ้นเนาะอืม น่าสนใจมากตื่นเต้น
ถูกต้อง
เออ
อยากพี่ก็อยากไปถึงจุดนั้นละแต่เราจะรอดไหม
เออใช่ไหมตอนตอนนี้เรากำลังแบบโอ้ dip integrate อยู่
ดิฟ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 อยู่นั่นอะดิฟ
<laughs> ยังไม่รู้เลยว่าการเป็นคุณหมอ
ดิฟยิ่งกว่ารถอีกตอนเนี้ย
<laughs> เฮ้ย
ดิฟยิ่งกว่ารถแข่งอีกครับตอนเนี้ย
dip ที่แปลว่าแบบจุ่มหรือเปล่า
อ๋อเออนะ
เฮ้ย ไม่หัวเราะอ่ะ
ตัดตัดอันนี้ตัด
เฮ้ย โอเค ช่างมันเถอะค่ะน้อง ก็ต่อไป เออ ปีสี่เนาะก็จะมีการวนวอร์ดพื้นฐานทั้งแบบสูติศาสตร์ ศัลยกรรม อายุรศาสตร์ แล้วก็กุมารเวชศาสตร์พื้นฐานเนาะ
อ่ามันจะเป็นแบบสี่วอร์ดใหญ่เนาะใช่สี่วอร์ดใหญ่ที่เขาจะไปวนกันนะครับ
อืม ใช่ โอเค ต่อไปปีห้าเนาะ ก็แบบเหมือนพี่ๆเขาบอกว่าเออเริ่มชินกับการขึ้นวอร์ดแล้วก็อาจจะแบบเบาลงบ้างเนาะเท่าที่พี่ได้ยินมา ก็จะเป็นการเรียนดูแลผู้ป่วยที่มีความ specific มากขึ้น เช่น ผู้ป่วยอุบัติเหตุ อี อาร์ เนาะ หรือว่าผู้ป่วยวิกฤตทั้งเด็กและผู้ใหญ่ หรือเรียกว่า critical care in children and adults แล้วก็ผู้ป่วยจิตเวชและครอบครัว แล้วก็เป็นการเรียนส่งเสริมสุขภาพจิต และป้องกันปัญหาสุขภาพจิตเนาะ
อ่าใช่ผม
อืม
แล้วก็อีกวิชาหนึ่งที่เห็นในสคริปต์นี่คือเป็นวิชาที่พี่ชอบมากพี่ญี่ปุ่นชอบมากก็คือใช่คือวิชาอะไรครับพี่เฟิร์นอ่านให้น้องฟัง
จริงเหรอ เออวิชานิติเวชศาสตร์หรือ forensic medicine แบบชันสูตรพลิกศพอะไรเงี้ย
อ่า
แบบอุ๊ยแสดงว่าญี่ปุ่นชอบอะไรแบบเถื่อนๆเนาะ
ใช่อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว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 มันไม่ได้หมายความว่าต้องเถื่อนตลอดดิ
<laughs> อ้าว
อ่าแต่แบบน้องๆเคยดูพวกแบบ ซี เอส ไอ อะไรเงี้ยเออพวก ซี เอส ไอ เรื่อง Bones อะไรเงี้ยที่เกี่ยวกับการชันสูตรพลิกศพเพื่อแบบดูศพอะไรเงี้ยซึ่งเป็นเป็นน่าสนใจมากเราเหมือนได้คุยกับคนตายแล้วก็เราเอาข้อมูลนั้นมาแบบกล่าวต่อแบบคนตายเราพูดไม่ได้ถูกไหม
อ่า อ่ะ โอ้ย
ดังนั้นเราต้องเป็นคนที่แบบช่วยเขาซึ่งเป็นวิชาที่แบบพี่อยากเรียนมากนะครับเป็นวิเป็นเป็นนิเป็นวิชาที่น่าสนใจมากๆใช่ประมาณนี้
อืมน่าสนใจมาก อืม ใช่ก็แบบได้เรียนเกี่ยวกับแบบการตรวจผู้ป่วยในคดีต่างๆ การเก็บตรวจวัตถุพยานอะไรประมาณนี้ แล้วก็ยังจะได้เรียนเรื่องศัลยกรรมกระดูกเนาะ ortho แล้วก็เวชศาสตร์ฟื้นฟูด้วย ก็คือจะเป็นอะไรที่แบบ
อืม
specific ขึ้นมาจากปีสี่นิดนึงเนาะ ถ้ารวมๆ
ใช่ครับผม
อ่ะ ส่วนไฮไลท์เนาะของปีสี่ปีห้าก็คือ เราจะได้เจอคนไข้แบบจริงจัง แล้วก็รับเคสส่งเคสขึ้นเวรกับรุ่นพี่แพทย์ประจำบ้านอะไรอย่างงี้เออน้อง
อ่าพี่ Resident ครับผม
เออน้องน่าจะเคยได้เห็นเนาะแบบตามซีรีส์ต่างๆใช่
ถูกต้อง
แล้วก็จะได้แบบรับ long longitudinal ambulatory experience หรือว่า แอล เอ อี เนาะจะเป็นการดูแลผู้ป่วยนอกแบบระยะยาว ก็คือเราจะต้องต้องแบบนัด follow up เอง ใช่แบบมีความรับผิดชอบมากขึ้นเนาะ
อืม
ทั้งกับการเรียนก็คือแบบต้อง balance ให้ดี
ใช่ครับผม
แล้วก็จะได้ลงเรียนเอ่อพื้นที่ลงพื้นที่เนาะเออ com med อีกรอบ
Communication อ่า Commed อีกรอบหนึ่ง
ใช่ แล้วก็เนี่ยจะเป็นการเตรียมตัวเป็นคุณหมอตัวน้อยๆปีหกเนาะเออ
ตอนปีหกนะครับอ่า
โอเค ต่อไปพี่ญี่ปุ่นมา มาเล่าให้ฟังหน่อยว่าแบบปีหกเป็นไง
อ่ะ ได้เลย
ปีสุดท้ายละอืม
ปีหกก็คือปีสุดท้าย แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วหมอเราต้องแบบเรียนรู้ไปตลอดชีวิตเนาะ เพียงแต่ว่าในทางในทางการเรียนแบบเป็นรับปริญญาคือมันต้องหกปีเนาะมา
อืมใช่ long life learning
เออก็ปีหกเนี่ยเขาเรียกว่าการเป็น
อ่า
extern อะเนาะ ก็คือเราจะได้เหมือนเป็นเป็นแพทย์ฝึกหัดจริงๆแล้ว จะได้ทำงานลงมือทำเองนะครับ จากประสบการณ์ตอนปีสี่ปีห้า แล้วก็ความรู้ในชั้น pre-clinic ด้วยที่มาผสมผสานในการทำ เราก็จะมีการวนวอร์ดเหมือนเดิมเลยก็คือที่ ซี เอ็น เอ็ม ไอ กับรามาพญาไทนะครับ แล้วก็นอกจากนี้จะมีการไปวนที่โรงพยาบาลสมทบด้วย ของรามาเราเนี่ยก็จะมีที่แบบโคราชเนาะ มีสุพรรณบุรี อยุธยา บุรีรัมย์ แล้วแต่ว่าแบบเขาจะวนไปยังไงอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
แล้วก็ก็จะมีการวนในวนในที่ ซี เอ็น เอ็ม ไอ กับพญาไทเนี่ยจะมีพวกแบบเขาเรียกว่า oncology palliative care นะครับ ก็คืออ่ามีผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็มีเวชศาสตร์ฉุกเฉินขั้น advanced อะไรด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ
อุ้ย
ก็น่าสนใจเนาะ เป็นคือแบบจะได้ทำเองจริงด้วยด้วยเนาะ ก็ก็น่าจะท้าทายกับรุ่นพี่ดีแล้วคงเหนื่อยด้วยนะครับ
อืม
แล้วก็อาจจะมีการไปวนวนนอกก็คือไปวนตามโรงพยาบาลสมทบที่ว่าไปแหละ ก็คือเป็นสี่ สี่วอร์ดหลักก็คือสูเนาะ สูก็คือสูตินารี
อือหือ
อ่าศัลย์ก็คือศัลยกรรม med ก็คือเป็นเอ่อ medicine อ่ะก็คือเป็นอายุรกรรมนะครับ เด็กก็คือกุมารกุมารเวชกรรมนะครับ แล้วก็มีวอร์ดอื่นๆอีกด้วยเนาะที่แบบยังไงก็ต้องไปวนอยู่แล้วนะครับในชั้น extern ซึ่งไฮไลท์ของปี หก ก็อย่างที่บอกไปเราได้เป็นหมอฝึกหัดจริงๆแล้ว ก็เหมือนได้ทำเองจริงๆเนาะแบบเหมือนได้ลงมือเองตัดสินใจเองมากขึ้นนะครับ มีการสั่งออเดอร์เองเขียนจ่ายยาเอง แล้วก็นอกจากนี้ก็คือมีการสอบ เอ็น แอล เป็นเป็นครั้งที่ครั้งที่สาม step สุดท้ายเนาะเขาเรียกว่าเป็น Objective Structure Clinical Examination นะครับ
หรือว่า OSCE นั่นเอง
ซึ่งชื่อชื่อยาวมากนะ ชื่อยาวมากดูน่ากลัวมาก
<chuckles>
ซึ่งก็น่ากลัวจริงๆสำหรับพวกพี่ตอนนี้นะก็คือ
อุ๊ยแต่ชื่อ OSCE ไม่น่ากลัวนะน่ารักอะ
เอ่อ ชื่อมันเหมือนไอ้ตัวการ์ตูนเลยปะออสกี้มีไหม
ฮะ
ไม่รู้ช่างมันเถอะข้ามไปนะครับ ก็ <laughs> นั่นแหละเนาะประมาณนี้สำหรับปีหกแล้วก็พอจบปุ๊บเนี่ยอาจจะมีก็ต้องตัดสินใจต่อว่าใครจะไปใช้ทุนที่ไหน
<laughs> อืม
จะไปเรียนต่อไหมอะไรยังไง ก็แล้วแต่ทางเลือกของแต่ละคนไปนะครับ
ใช่
ก็โอ้โหฟังมาหกปีเอาจริงเครียดนะ
เออมาราธอนเหมือนกันนะ
ฟังแล้วดู
ขนาดพวกพี่พูดแบบเฉยๆ พี่ยังเหนื่อยเลยอะ <chuckles>
<laughs> เชื่อไหมว่าที่พูดไปเนี่ยบางคนก็แบบเอ้ยคืออะไรเราอยากคือเราก็ยังไม่เห็นด้วยเออยังไม่ได้สัมผัสจริงแต่ว่าแบบเอ้ยน่าสนใจบางทีก็บางตัวน่าเรียนแล้วก็บางตัวก็แบบดูท้าทายดี
เออเออ อืม
ซึ่งก็จะเจอในชั้นปีสูงๆต่อไป ดังนั้น มันเครียดละเราไปพูดถึงอย่างอื่นบ้างดีกว่าที่แบบให้เราแบบคลายเครียด enjoy บ้าง
จริงเหรอ อันนี้คลายเครียดเหรอ
ก็เออว่ะ <laughs> เออ
<laughs> อุ้ย
เออพูดได้เหรอ
คลายเครียดสิคลายเครียดก็คือเป็น
อ่าคลายเครียด
extra curricular ของเรานั่นเองเย้
ถูกต้อง
เออ นอกจากเรียนแล้วก็แบบต้องแบบทำ ไม่ใช่ ไม่ใช่ต้อง แต่ว่า เออ คณะเราเนาะแบบส่งเสริมการทำกิจกรรมมากๆ แบบนอกหลักสูตรอะไรอย่างงี้ ใช่ เพราะนอกจากแบบมันจะแบบช่วยพัฒนาตัวเราแล้ว เออ เราก็จะได้รู้จักกับ เออ สังคมหลายๆแบบ ทั้งแบบสังคมเพื่อนรุ่นพี่ แล้วก็อาจารย์อะไรอย่างงี้ แบบตั้งแต่แบบพวกพี่เข้ามาเนาะ แบบยังสอบไม่ติดก็เริ่มทำงานกันแล้ว
เริ่มทำเลยใช่เริ่มทำหาอะไรทำได้
ทำงานกิจกรรมอืม มันทำให้แบบรู้จักเพื่อนเยอะมาก
ถูกต้องใช่ครับ
อืม ใช่ ของ เออ รามาเนาะ ก็จะมีชมรมเยอะมากๆเลย แบบ ซึ่งน้องเข้ามาเนี่ยก็สามารถตั้งชมรมเองได้
ใช่
ใช่ แบบก็มีชมรมดำน้ำเนาะ รามาสกูบ้าถ่ายภาพ ชมรมเต้น รามาสเต็ปอัพเออ
ชมกีฬา
อะไรอย่างงี้เนี่ย
เยอะแยะเลย
อย่างพี่ญี่ปุ่นเนี่ยอยากสร้างชมรมอะไรปะอยู่รามา
พี่อยากสร้าง
ชมรมแข่งกิน
ดีจะดีเหรอ ก็ก็ก็ถ้า
<laughs> เราเล่นเราเล่น
ชมรมทำอาหารก็ทำได้ถูกไหมใครชอบกินอาหาร
อ่าเออ
แล้วก็แบบมีแบบอย่างพี่อยากทำชมรมดูบอลเนี้ย คือไม่ได้เล่นนะ แต่ว่าดู
จริงเหรอไม่เล่น
ดูอย่างเดียวเออแบบอยากดูเฉยๆอะแบบไม่อยากเล่นอะ
อ่าเชียร์ทีมอะไรคะ
พูดได้เหรอ พูดได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องที่เขาเป็นแฟนอีกทีนึงเขาจะไม่ดูไง
ได้ อุ้ย
<laughs> ได้แหละครับ ก็ถ้าอยากรู้ว่าพี่เชียร์ทีมอะไรก็เข้ามาเจอกันที่คณะ อ่า
อืม หรือว่าไป follow ไอ จี พี่เขา
อุบอิบไว้อุบอิบไว้ อ่า ได้ได้อ่านอกจากชมรมมีอะไรอีกครับพี่เฟิร์น
ก็มีกิจกรรมเนาะ คือเราจะแบ่งแบบเป็นกิจกรรมภายในคณะ แล้วก็กิจกรรมนอกคณะ ก็คือทำกับคณะอื่น องค์กรนอกอะไรอย่างงี้ อ่ะ เริ่มที่ภายในก่อนเนาะ ก็จะมี Ramsey เนาะ หรือว่าสภานักศึกษาแพทย์รามาธิบดีนั่นเองก็คือ
ประเด็นคือแรมซี่นี่เขาคนอื่นเขาเรียกแรมซี่เหมือนเราไหม
<laughs> ไม่ มันคือ อาร์ เอ เอ็ม เอส ซี เนาะ หรือว่า Rama Student Council
<laughs> นั่นแหละ ใช่ไหม
ใช่ ใช่แหละ
จริงเหรอ
เออ
ช่างมัน อันนี้ถ้าไม่ได้ก็คัดออกก่อน
<laughs> เออเออ เออ
โอเค อาร์เอส
อ่ะ
ซีครับผม
ก็คือ ก็จะมีแบบฝ่ายต่างๆเนาะ ไม่ว่าจะเป็นแบบกิจกรรม well-being เอ่อ communication อะไรว่าก็ว่าไป อ่ะ แล้วก็อีกองค์กรหนึ่งก็คือสนรเนาะ หรือว่าสโมสรนักศึกษารามาธิบดี ก็จะเป็นการรวมตัวของคณะทุกอย่างที่เป็นรามาทั้งแบบ
ก็คือสี่สาขา
อืมใช่ อาร์ เอ เอ็น อาร์ อี อาร์ ซี ดี เนาะ อย่างที่พี่ญี่ปุ่นพูดไป
ใช่ครับ
ต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมในรุ่นเนาะ ก็จะมีแบบกรรมการรุ่น แล้วก็แบบจะมีกิจกรรมที่แต่ละชั้นปีเขาจะทำกัน คือความจริงมันก็แล้วแต่เนาะว่ารุ่นน้องจะทำหรือเปล่าแต่ว่าอย่างเนี่ยปีหนึ่งพวกพี่ก็มีอะไร
จะทำอะไรบ้างใช่
มี RAdiator ใช่ไหมแล้วก็
อืม
เออ แล้วก็จะมีรามาปณิธาน มีรามาดราม่าในชั้นปีสูงๆขึ้นไปเนาะ แบบน้องอาจจะเคยได้ยินใช่ไหม
ใช่ใช่เคยคงได้ยินชื่อมาบ้างนะครับ
อืมใช่ กิจกรรมเราปังมากๆ ห้ามพลาด
ถูกต้อง
ใช่ อ่ะ ภายในก็จะประมาณนี้ ส่วนกิจกรรมภายนอกเนาะ ก็คณะเราได้มีการแบบติดต่อร่วมมือกับองค์กรภายนอกทั้งระดับประเทศแล้วก็นานาชาติเลยนะพี่ญี่ปุ่น
ใช่
อืม แบบอุ๊ยปัง
มีทั้งแบบระดับ ในทวีปในเอเชียแล้วก็ระดับโลกนานาชาติ
เรามีระดับนอกโลกปะ
อุ้ย
<laughs>
ถ้าสมมติเป็นไปได้นะเอาจริงนะเอออนาคตมันเป็นไปได้นะ
เอาไหม
ถ้าสมมติมันมี
เริ่มไหม การแพทย์แบบกับ <laughs> เอเลี่ยน
การแพทย์บนดาวอังคารเอ้ยจริงๆมันน่าจะทำได้นะเออน่าสนใจ
น่าสนใจ
เป็น topic ที่น่าถ้าใครแบบสนใจอะไร ใครมีข้อมูลอะไรเมนไว้ข้างล่างนะครับ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า โอเค
<laughs> อ่ะ มีอะไรบ้างนะ
ก็มาเดี๋ยวพี่จะมาแนะนำคร่าวๆเนาะ อย่างแรกก็คือ ไอ เอฟ เอ็ม เอส เอ น้องๆอาจจะเคยได้ยินเนาะ หรือย่อมาจาก International Federation of Medical Students Associations ก็คือเป็นสมาพันธ์นิสิตนักศึกษาแพทย์นานาชาติเนาะ ก็จะเป็นแบบอย่างที่พี่พูดไปเลย เป็นการทำกิจกรรมโครงการต่างๆ แลกเปลี่ยนด้วยระหว่างแบบนักศึกษาแพทย์ทั่วโลกเลย แล้วก็อันนี้เนาะมี ไอ เอฟ เอ็ม เอส เอ แล้วก็จะมี แอมซ่า เนาะหรือว่า Asian Medical Students Association of Thailand ก็คือเหมือน ไอ เอฟ เอ็ม เอส เอ แหละ แต่ว่าจะโฟกัสไปที่แบบ
แบบเอเชียครับผม
Asian อืมเอเชียใช่ ต่อไปนะก็จะเป็นชมรมรามาอินเตอร์เนาะก็จะมีโครงการแลกเปลี่ยนแล้วก็
อืม
electives ต่างประเทศทั้งในแบบชั้น pre-clinic แล้วก็คลินิกได้เลยเนี่ย อย่างพี่เห็นแบบพวกรุ่นพี่แบบเขาก็ไปแลกเปลี่ยนกันเนาะตอนปิดเทอมไปแบบเป็น
ใช่ๆมี
professional exchange เลยได้ทำวิจัย
ใช่ เหมือนไปแบบได้ไปทำ lab ที่ต่างประเทศกับเขา
เออใช่น่าสนใจมากแบบ
ใช่ครับ
เออมาถ้าน้องติดเนี่ยน้องก็แบบ apply ได้เนาะคงเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆ
ใช่
อืม ก็แบบประเทศเนาะเช่นเยอรมันอิตาลีญี่ปุ่น แบบโอ้โหแบบเรามีเครือข่าย
อืม เห็นมีโปแลนด์อะไรด้วยเนาะเออเพิ่งเห็นพี่โปแลนด์ใช่ๆ
เออใช่เครือข่ายกับทั่วโลกเลยน้องปังไม่ไหวนี่คือแบบขายเยอะไปปะ
<chuckles> ก็นั่นแหละ ขายให้น้องมาไง ใช่ขายให้น้องมา
เออใช่ต้องต้องเข้าต้องสมัครรามาแล้วไหมน้องเออ
ใช่ครับ ต้องมาแล้ว
ใช่คือเราอ่ะมี connection กับมหาลัยถึงต่างประเทศเนาะถึง ยี่สิบสาม ที่เลย แล้วก็มีให้นักเรียนอ่ะไปแลกเปลี่ยนที่ประเทศญี่ปุ่นได้ถึง สิบสอง มหาลัยเนี่ยเหมาะกับเหมาะกับเออ
อืมกลับไปบ้านพี่ ใช่ ที่จริงพี่ก็อยากกลับบ้านตัวเองอยู่
เออ
ดังนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจ
เออ
นะครับ
แบบปรึกษาพี่เขาได้เนาะแบบอยากพูดภาษาญี่ปุ่นอะไรเออไม่ใช่ละ
ใช่ ดี เอ็ม มาได้เลย เดี๋ยวสอนภาษาญี่ปุ่นได้
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่าก็แบบมีทั้งแบบยกตัวยกตัวอย่างเช่นนะ
<chuckles>
Osaka University แบบเป็น top ร้อยยี่สิบ เลย หรือว่า Tokyo Medical and Dental University top ร้อยสามสิบห้า อะไรอย่างนี้
อืม
นั่นแหละก็เอ่อกิจกรรมทั้งภายในภายนอกเนาะก็แบบเยอะมากๆอ่ะ
ก็
คือแบบน้องจะชอบอะไรอยากทำอะไรก็สามารถ create ได้แบบเราแบบ open minded มากๆ แล้วก็เอ่ออยากที่จะแบบรับนักน้องๆเนาะหลายๆแบบ เพราะเราแบบต้องการที่จะ harmonize the diversity อยู่แล้วใช่
อืม กลับไปที่ core value ของเรา <chuckles>
เออ core values
โอเคครับผม
นึกถึงหมูเกอีกละ
<chuckles> เฮ้ย พูดบ่อยมากเลยเมื่อกี้เนี่ย
เออโอเค
<chuckles> น้องๆคงอยากรู้มากว่าคืออะไร
อ่ะแล้วอย่างสุดท้ายเนาะก็
สำคัญสุด
สำคัญสุดๆ ก็รุ่นพี่รุ่นรุ่นพี่เนี่ย แบบหน้าตาดีใช่ไหม
ๆ ถูกต้อง
เออหล่อหล่อ
นี่วัดจากพี่เฟิร์นได้เลย อันนี้คือแบบค่ามาตรฐานเลย
อุ้ย
แบบว่าอันนี้คือสวยที่สุดในรุ่นละ
อุ้ยเขินนะพี่ญี่ปุ่นก็แบบเออหล่อที่สุดใน
<chuckles> ขอความจริงใจจากกัน <laughs>
ในเชียงในในประเทศเชียงใหม่
โอ้โห ประเทศเชียงใหม่นะใหญ่เชียงใหม่ใหญ่ขนาดนั้น
เออ ใช่ ก็คือแบบ เออ ใครอยากใครรู้ตัวว่าแบบหน้าตาดีอะไรก็เออเข้ามาได้
เข้ามา
เราจะได้แบบมีแบบ
<chuckles> ทุกคนหน้าตาดีอยู่แล้วจริงๆนะ
ระดับมาตยกมาตรฐาน ใช่ทุกคนสวยในแบบของตัวเองอืม
ใช่ทุกคนสวยจากภายใน ใช่ แล้วก็รุ่นพี่ทุกคนน่ารักทุกคน แล้วก็แบบพร้อมที่จะช่วยเหลือน้องๆนี่คือที่สำคัญที่สุด
ใช่ อืมอันนี้คือจริง ๆแบบพี่ๆ อาจารย์ทุกคนน่ารักมาก
ใช่ครับผมใช่
friendly มาก โอเค ก็หอมปากหอมคอเนาะแบบหกปี หรือเจ็ดปี
จุกๆ หรือเจ็ดปี
จุกๆ
อ่ะเจ็ดปีนี่เดี๋ยวแบบเผื่อมีอนาคต
อืม
เดี๋ยวเราให้เขามาเล่าดีกว่า
เออ อุบไว้ก่อนเนาะ
อ่า ให้พวกพี่ที่เขาเรียนจริงๆมาเล่าให้ฟังอุบไว้ก่อน่นะครับ
ใช ก็มันคงเป็นอะไรที่แบบ roller coaster มาก ๆ มีแบบอืม
อืม
ก็แต่ว่าสู้ๆอืมใช่
ใช่ มันมีสุขมีทุกข์ธรรมดาอยู่แล้วนะครับในการเรียน ซึ่งก็ไม่ต้องห่วงยังไงเพื่อนๆ พี่ๆ อาจารย์อะไรก็จะค่อยๆช่วยกันดูแลผ่านไปด้วยดี
อืม
นะครับประมาณนี้
อุ๊ย
ก็สำหรับวันนี้ก็คง โอ้โห เยอะนะ คอนเทนต์เราแน่นนะครับ วันนี้ก็สงสารคนตัดด้วย
เออ
ดังนั้นคนตัดก็ช่วยๆสู้ๆ
เออ สู้ๆนะคะ
สู้ๆนะครับคนตัด
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง
นะครับ
กิ้งกิ้งกิ้ง
กดกระดิ่งกิ้งๆ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่
เออสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ๆครับ บ๊ายบาย